สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้มีประเด็นนิดนึงนะครับผม ประเด็นนิดนึง ซึ่งอยากจะออกมา อธิบายให้ FC แล้วก็น้องท่านหนึ่งท่านให้ท่านได้ เข้าใจนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ผมเป็นคนที่ไม่ออกมาพูดในเรื่องโต้ตอบใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมพูดไปเมื่อคืนในไลฟ์สด แต่เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวพัน ถึงหลายจุดนะครับ ไม่ใช่แค่เขาพูดว่าผมไม่ดียังไง อันนั้นน่ะผมก็เลยไม่โต้ตอบ แต่เรื่องนี้เนี่ย มันเกี่ยวพันหลายจุด อย่างที่หนึ่งคือ ครอบครัว เขาบอกว่าผมกำลังจะไปทำลาย ผมไปทำลายครอบครัวของเขา คือตั้งแต่ผมทำ YouTube มา ในช่องกกอก ครอบครัวเนี่ย เป็นครอบครัวที่ผมไม่แตะต้องเลยนะผมไม่แตะต้องเลย ไม่ว่าจะเป็น แม่ของน้อง คุณตาคุณยาย หรือน้องๆทั้งหมดทุกคน ผมไม่แตะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาทำ YouTube ที่กกอกเนี่ย ผมมองแล้วว่า ครอบครัวเนี่ย ได้รับความบอบช้ำ มาเยอะแล้วนะครับผม เยอะแล้ว แล้วมันก็หนักหน่วงด้วย มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปทำคอนเทนต์ พูดถึงครอบครัว นี้นะครับ อันนั้นมันจึงเป็นตัวจุด ที่ผมต้องออกมาพูด อันที่สอง ก็คือ น้องเขาบอกว่าผมเป็นคนที่โทรไปหาตาก่อน เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง ให้กับคุณตา ผมอยากจะบอกครับว่า ในเช้าเมื่อเช้าเนี่ย ผม ได้รับการแอดเพื่อนจากคุณตา แล้วคุณตาก็โทรมา ผมเป็นเด็ก นะครับผมเป็นเด็ก ได้ทราบข่าวเมื่อคืนจากช่องของน้องนั่นแหละ ว่าคุณตาท่านไม่มาแล้ว แต่เมื่อเช้าผมได้รับการแอดเพื่อน แล้วก็โทรมา แล้ว ในใจผมคิดว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากับคุณตา เป็นห่วง ด้วยความเป็นห่วงนะผม หรือว่าตากำลังขับรถออกมา หรือว่า มาถึงแล้ว เราก็เป็นห่วง ก็เลยได้ยกสายโทรศัพท์ขึ้นมา รับเพื่อนแล้ว โทรกลับไปนะครับ โทรกลับไป ถามว่าตาเป็นยังไงบ้าง ตาถึงได้เล่าว่า อีก2 วัน จะเข้ามาที่จำปาดง แล้วก็ให้ผมทำการแก้ไขเรื่อง YouTube ให้ นะครับ แก้ไขเรื่อง YouTube ให้ ผมก็เลยได้ เล่าอธิบายให้คุณตาฟังว่าคุณตา ถ้าตามาที่เนี่ย ตาอย่ามาเลย เพราะว่าถ้ามาน่ะผมก็แก้ให้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าแก้เนี่ยมันต้องแก้ที่บ้าน แต่ผมเล่าไปน่ะ คือเล่าไปตาม ความเป็นจริง ในเรื่องการแก้ที่ผมเคยแก้ แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าผมจะแก้ได้ 100% แต่ผมพูดไปตามเทคนิคนะครับ พูดไปตามเทคนิค ตาก็เลยบอกว่างั้นวันไหนผมจะเข้าไป ผมก็เลยคิดว่า คดีจบ ช่วงสิ้นเดือนนะครับผมสถานการณ์ตอนนี้ ด้วย เหตุการณ์ทั้งสองฝ่ายมันร้อนรุ่มมันร้อน แต่ตาก็หนึ่ง นะครับ ตาก็หนึ่งด้วย เราจะไปหักคอหักหาน้ำใจแกที่แกโทรมา มันก็ไม่ได้ ผมก็เลยได้พูดไปว่าโอเคตา งั้นก็เป็น หลังสิ้นเดือนแล้วกันนะ สิ้นเดือนถ้าผมมีโอกาสได้ไป ผมก็ยังพูดว่าถ้าผมมีโอกาสได้ไป ผมจะลองติดต่อดู ผมก็เชื่อว่าตอนนั้นสถานการณ์น่าจะคลี่คลาย ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัว ตา กับลูกๆทุกคนก็ควรจะได้อยู่ด้วยกัน เขาก็เป็นครอบครัวนะครับผม มันแตกกันไม่ได้ FC หลายคนก็ท้วงติงผมเมื่อวานว่า อย่าไปทำนะ อย่าไปทำนะอะไรเงี้ย แต่ผมก็ได้กำชับตาว่าตาเรื่องนี้อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ เพราะผมไม่รู้ว่า พอคนอื่นได้ยินแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ผมก็ได้บอกตาอย่างนั้น แต่ความเชื่อมั่นว่าแก้ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าแก้ไม่แน่ใจ นะครับ ไม่แน่ใจ เพราะเคสของตาเนี่ย มันเหมือนเป็นเคสที่ถูกแฮ็กจริงๆ อย่างที่น้องเขาพูดนั่นแหละนะครับ อย่างที่น้องเขาพูด อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง คือผมไม่ได้โทรไป แต่ผมโทรกลับไปด้วยความเป็นห่วงว่าตาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่อยากให้แกมา เพราะถ้ามาแกมาก็เสียเปล่า ส่วนเรื่องที่สอง เรื่องที่คุณตาติดโซเชียล ผมเห็นด้วยกับน้องคนนี้นะผมน้องคนนี้ 100% เลย 100% เลย แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ น้อง ที่พูดคนเดียว ทั้งสองฝั่ง นะครับ ก็เป็นห่วงอาการของคุณตาเรื่องนี้ แต่ว่าผมจะไม่พูดต่อไปมากกว่านี้ เอาเป็นว่า อยากให้ FC นะครับรับทราบว่าตอนนี้ครอบครัว ของคุณตาเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องนี้มาก เรื่องคุณตาติดโซเชียล แล้วก็เอาเป็นว่าเขาท้วงติงผมมาในเรื่องนี้ ก็ขอความกรุณา FC นะครับว่า อย่าไปคะยั้นคะยอคุณตาเลยนะครับ ในการที่จะให้ผม ไปแก้ไขอะไรให้นะครับ ก็ เพราะว่าถ้าครอบครัวไม่พร้อมเนี่ย ทุกอย่างมันก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ capture ที่บอกว่าผมไปทำให้ครอบครัว ต้องแตกแยกหรือว่าพังเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ครอบครัวนี้นะครับผมของคุณตาท่านเนี่ย ตั้งแต่ผมไปกกอกเป็นครอบครัวที่ผมไม่เคยแตะนะครับผม มีอะไรช่วยได้ผมช่วย นะครับ มีอะไรช่วยได้ผมช่วยจริงๆนะครับ พูดอีกนิดนึงว่าทำไมถึงได้ไปรับปากคุณตานะครับถ้าคุณตาได้ฟังนี้อยู่ มันก็ คือมันเป็นนิสัยของผมนะครับ FC มันแก้ไม่ได้ FC ก็ต้องยอมรับด้วยว่าผมเป็นคนที่ปฏิเสธคนยาก ถ้าเราไม่ได้ แบบว่า จะตีหัวตีฟันกันเนี่ย ผมก็ค่อนข้างที่จะช่วยทุกคนนะครับช่วยทุกคน มันไม่ใช่ว่า ลำบากใจหรือว่าอะไรนะผม แต่ว่าผมว่าการช่วยเหลือกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้ลำบากอะไรมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ MAYDAY STORY สวัสดีนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับเย็นนี้ผมอาจจะขึ้นไลฟ์สด แล้วก็ได้พูดเรื่องนี้อีกเพิ่มเติมด้วย โอเคนะครับ เหมือนหน้าพ่อปู่เลยข้างบนเมฆ
โหพี่เอสสะอาดเมื่อเช้าก็มันโดดลงมาแต่โต๊ะก็โอ้แสดงเอา ตกใจ